สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆนะครับวันนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มกับ บรรยากาศหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับพี่น้อง โซนนี้จะขึ้นอ่า ตำบลสุนทรภู่นะครับผม บรรยากาศดีทะเลสวยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดู โซนข้างหน้าชายหาดนะครับ อันนี้จะเป็นถนนเลียบชายหาดนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น ร้านอาหารเก่านะครับ เอ๊ะเซ็งเปิดร้านสักหน่อยบ่ <laughs> ลมเย็นสบายนะครับผม ก็จะมีทางลงไปนะครับ อ่ะปูเสือมานอนได้นะครับตรงนี้ <laughs> ชายหาดยาวนะครับ ระยะทางชายหาดนู่น ประมาณเกือบ หนึ่งกิโลสองกิโลได้นะครับ ยาวมากนะครับชายหาดแหลมแม่พิมพ์ ส่วนหาดสวนสนจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นหาดสวนสนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงนู้นจะเป็นเกาะเสม็ดนะครับ มาเกาะเสม็ดเสร็จทุกรายครับว่างั้น <laughs> จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเกาะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม อ่ะช่วงนี้ก็ขออนุญาตจัดเป็นบรรยากาศ บรรยากาศ ชายหาดทะเลให้ชมกันนะครับ ชายหาดยาวมากนะครับ อ๋อบานาดงบานาน่าโบ๊ทก็ต้องมานะครับ อืม <laughs> อ๋อบานาน่าโบ๊ทคว่ำซะแล้วนะครับผม อ่ะดีนะครับยังค่ำ ค่ำอยู่ เอ่อ น้ำยังตื้นนะครับตรงนี้ <laughs> อ๋อถึงที่จอดพอดีครับจอดแบบ จอดแบบเทกระจาดนะครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับหาดไหลอ่าหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ มานั่งบานาน่าโบ๊ทเล่นก็ดูก็ได้นะครับ <laughs> น้ำทะเลสวยนะครับที่นี่ ไม่เชื่อต้องมาดูเองนะครับผม น้ำทะเลสวยจริงนะครับ ไม่รู้ว่าตอนน้ำขึ้นน้ำจะขึ้นถึงประมาณไหนนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมวันนี้จัดเต็ม คลิปเอ่อ จะ หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ